ถ้างั้นการกิน หนึ่งถึงสอง มื้อเนี่ยครับพี่มันมีข้อดียังไงบ้างครับพี่
จริงๆอ่ะถ้าไปดูในงานวิจัยครับผมการทำ meal restriction คือการกำหนดจำนวนมื้อเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะสำหรับคนในปัจจุบันครับเพราะว่าคนปัจจุบันต้องบอกก่อนคือตื่นมาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบสนใจเรื่องของว่าเออจะต้องไดองไดอะไรอ่ะถามว่าตื่นมาเรากินอะไรอ่ะบางทีเราก็กินข้าวกินผัดกะเพราหรือกินกาแฟเย็นอะไรของเราไปใช่ไหมครับ
ครับ
พอมาสายๆหน่อยเหงาเหงาปากแล้วก็กินอ่าอาจจะเป็นผลไม้อาจจะเป็นขนมกรุบกรอบจุบจุบจิบจิบชานมไข่มุกว่าไปกลางวันก็เป็นพักกลางวันแล้วก็กินมื้อกลางวัน บ่ายๆง่วงๆกาแฟอีกสักหนึ่งแล้วกันเว้ยหรือว่าแบบอาจจะเป็นของกรุบกริบจุ๊บจิ๊บขนมที่อยู่ในออฟฟิศของเราอะไรเงี้ยไปเดินซื้อหน่อยเออขำๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตกเย็นก็กินมื้อเย็น
ครับ
ตกดึกอยู่หน้าจอคอมอยู่หน้าโทรศัพท์อยู่หน้าทีวีก็กินอีกอะไรเงี้ยพอดึกมากๆเข้าอะไรวะดูทำงานหนักเข้าหรือว่าอยู่ดึกเกินแบบอยู่ดึกมากๆหลังเที่ยงคืนไปแล้วจะมีอาการหิวตึงๆอะไรเงี้ยก็อยากจะกินแป้งเพิ่มก็ไปต้มมาม่ากิน
อืมครับ
วันหนึ่งเฉลี่ยคนเราครับกินกันอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปดมื้อต่อวัน โดยเฉลี่ยนี่คือเป็นเรื่องปกติของคนในยุคปัจจุบันนะครับหลายคนเข้าใจว่าตัวเองกินสามมื้อคือมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นแต่ไม่เคยนับในส่วนของของจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บเลยซึ่งถ้าเกิดมองในมุมของนักโภชนาการครับไอ้ของจุ๊บจิ๊บที่เรากินระหว่างมื้อเรานับเป็นมื้อ
อืมครับ ครับ
เรานับเป็นหนึ่งมื้อด้วยกันทั้งสิ้นซึ่งถ้าเกิดว่าเรากินอาหารถี่ขนาดนี้บ่อยขนาดนี้แน่นอนว่าเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าการกินแบบ caloric surplus คือการกินพลังงานในค่าบวกคือล้นออกไปการสะสมไขมันมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายมากๆจากการที่เรากินจุบจิบหรือว่ากินหลายมื้อนั่นเองอ่าอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมของการที่แบบเอ้ยทำไมเขาถึงโปรโมทการควบคุมมื้ออาหารว่าเออต้องกินมื้อเช้ามื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นอะไรเงี้ยมันคือการที่แบบกำหนดให้เราอ่ะมีพฤติกรรมการกินที่เป็นระบบระเบียบ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องกินกับไม่ไม่ต้องเจอกับตัวของแคลอรี่หรือว่าอาหารที่มันเยอะเกินไปจากการที่เรากินจุกจิกเนี่ยเป็น basic เบื้องต้นของการควบคุมอาหารที่ดีครับคือการวางตัวของ positioning ของ meal ไว้เนี่ยเป็นเช้ากลางวันกับเย็นแค่นี้ก็ผอมแล้วแค่นี้ก็ได้แล้วครับแต่ถ้าเกิดดูในมุมของคนที่แบบทำ ไอ เอฟ นะครับลองนึกดูนะ เขาจะต้องทำการงดการกินอาหารไม่ใช่ว่าอดนะครับไม่ใช่ว่าอดอาหารครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ใช่การอดอาหารนะครับเขางดการกินอาหารเนี่ยอยู่ที่อย่างน้อยคือ สิบสอง ชั่วโมงสำหรับตัวของคนที่อยู่ในโปรแกรมเบื้องต้นนะครับก็คือ สิบสอง สิบสอง ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ไม่กินอาหารเนี่ยติดต่อกันนานเป็นเวลา สิบหก ชั่วโมงเนี่ยเขมลองนึกดูว่าในช่วงแปดชั่วโมงที่เหลือ สิบหกทับแปดเนี่ยนะครับเขาจะกินอะไรได้เยอะแยะ เอาจริงแล้วกินอะไรไม่ได้เยอะหรอกนะครับยิ่งถ้าเกิดว่ากินได้ถูกต้องด้วยกินโปรตีนสูงกินคาร์บปานกลางกินไขมันต่ำอย่างเงี้ยครับแน่นอนว่าการลดไขมันส่วนเกินหรือว่าการลดน้ำหนักเนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่ยากไม่เย็นอยู่แล้วนะครับประมาณนี้เนาะครับ
ครับ ประมาณนี้ครับ
อ่า